Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่26มีนาคม65นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่25นะครับ เข้า53ล่าง VIP นะครับ เข้าอีกแล้ว1น้อยนะครับ ตามที่ผมย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆบางวันก็ออกสับกันนะครับเหมือน53นะครับไปออก ล่าง VIP นะครับ ส่วนหวยลาววันที่25นะครับเพิ่งออกเสร็จนะครับ เข้า71ล่างนะครับ เข้าตรงๆนะครับ71ล่างนะครับ วันนี้เข้าทั้งลาวทั้งนอยนะครับ เรามาดูงวดวันที่26นะครับเพิ่งผมได้นั่งคำนวณไปแล้วนะครับ เป็นนอยละ2สูตรนะครับ สูตร2ตัวตรงนะครับนอยละ2สูตรนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี32 23 38 83เด่น8วิ่ง3นอยปกติ ในปกติก็จะมีนะครับ74 47 14 41เด่น1วิ่ง4น้อย VIP หน่วย VIP ก็จะมี 8 2 2 8 2 7 7 2 เด่น 7 วิ่ง 2 ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับให้จับเลขเด่นเลขวิ่ง ไปใส่ ตัวเลขที่ตัวเองชอบนะครับ ประมาณนี้นะครับผมงวดวันที่26นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับย้ำเลยว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม